เรื่องของพายุฤดูร้อนที่มันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เนี่ยอย่างน้อยฝนแล้วก็ลมที่เกิดขึ้นทำให้สถานการณ์ฝุ่น PM เชียงรายนี่ดีขึ้นเลยนะครับไปดูภาพที่ทางเพจเชียงราย
ค่ะ
108 ได้โพสต์เอาไว้คุณผู้ชมครับคืออย่างนี้อากาศที่เชียงรายเนี่ยพอมันเริ่มดีขึ้นแล้วมันก็จะมีลมจากทิศตะวันตกเนี่ยพัดเข้ามาก็ทำให้ฝุ่นในพื้นที่เนี่ยดีขึ้นขอดูสภาพอากาศหน่อยสิภาพอากาศที่ชาวบ้านในตัวอำเภอเมืองเอามาโพสต์ไว้นะครับคือตอนนี้เริ่มที่จะปลอดโปร่งแล้วก็มองเห็นทิวเขายอดเขากันบ้างแล้วนะครับชาวบ้านบอกว่าอากาศมันดีแล้วจริงๆเพราะถ้าเกิดเทียบกับภาพเดิมมันคนละเรื่องกันเลยเห็นไหมวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ทางด้านขวามือเอาจริงไม่กล้าออกจากบ้านนะ
โอ้ใช่
ถ้าฝุ่นมันแดงแบบเนี้ย
ค่ะ
แต่สุดท้ายพอเมื่อวานพอมันมีลมมีฝนมันก็เลยทำให้ค่าอากาศอยู่ที่600 AQI คือก่อนหน้านั้นมันไม่ดีเมื่อวานเหลือลงมา130ถึง140นะครับส่วนที่แม่สายสภาพอากาศแม่สายก็ส่งผลดีเช่นเดียวกันจากลมที่พัดมา 5 โมงเย็นของเมื่อวานเนี่ยอากาศในพื้นที่แม่สายดีขึ้นแล้วตามภาพนี้เลยนะ
ถ้าเทียบกับ 2-3 วันที่ผ่านมาถือว่าดีขึ้นนะคะก็โชคดีค่ะชาวบ้านบอกว่าจะได้หายใจได้โล่งขึ้นหน่อยนะคะล่าสุดอากาศเชียงรายก็ต้องเอาใจช่วยเพราะว่ากลับมาแย่อีกแล้วนะคะเนี่ยค่ะสภาพท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมอกควันนะคะเรื่องของไฟป่าในพื้นที่ไหนจากของประเทศเพื่อนบ้านที่พัดปกคลุมเข้ามาอย่างช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวบ้านในพื้นที่วัดค่าฝุ่นได้ 333 ถึง 354 AQI สูงมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าระดับนี้ม่วงแล้ว
เอา ครับ
สีม่วงเลยนะคะข้อมูลจาก Air for Thai ค่ะตอน 7 โมงเช้าค่าฝุ่นในเชียงรายสูงถึง 449 AQI นะคะเพราะฉะนั้นออกจากบ้านคือความจำเป็นนะเนาะต้องออกไปทำมาหากินยังไงก็สวมใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นด้วยนะคะ
โอ้โห นี่ก็คือเป็นเรื่องของจังหวัดเชียงรายใช่ไหมส่วนอีกที่หนึ่งนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยปรากฏว่าพอเกิดพายุฤดูร้อนเมรุวัดฮะ
โอ้
พังถล่มลงมาเลย
ญาติโยมสาธุชน เมนนั้นมันสุดที่จะต้านทานแล้วตอนนี้นะยอดเมนนั้นได้ทลายลงมาแล้ว นะ ลงมาดีว่าไม่มีใครอยู่ใกล้ นะระยะรัศมีก็ประมาณ10 เมตร ของปูนที่แตกก็ถล่มทลายลงมานะมาถึงหน้าอาตมานี้ นะอันนี้คือของจริงเลยคุณโยม อันนี้อยู่ข้างบนลมก็พัดล่วงลงมาแล้วดูนะ ยอดเมน หายไปแล้ว นะทลายลงแล้วนะเพราะว่าจากเดิมนั้นมันก็ แตกขาด แล้วนี้เจอพายุฝน เนาะ ถล่มลงมาแล้วนะเนี่ยดู
เป็นวัดชื่อว่าวัดสว่างสามัคคีนะครับที่ตำบลสะกรวดที่อำเภอศรีเทพคุณผู้ชมครับพายุที่มันพัดทั้งลมทั้งฝนเนี่ยทำให้ปล่องเมนถล่มเพราะฉะนั้นเมนใช้งานไม่ได้ งานเผางานฌาปนกิจของชาวบ้านที่นัดเอาไว้ว่าวันนี้จะเอาศพมาเผาเนี่ยยกเลิกทั้งหมดเลยนะครับทีนี้พอเมนพังแบบนี้ใครที่อยากจะช่วยกันซ่อมนะ
ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ต่างพื้นที่ก็ได้ผมบอกอีกนิดนึงนะวัดเมนสว่างสามัคคีเนี่ยย้ำว่าอยู่ในพื้นที่ตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพนะครับเพชรบูรณ์ก็จะได้ถือโอกาสทำบุญซ่อมเมนไปด้วยนะส่วนสภาพอากาศที่วังน้ำเขียวล่ะ
ค่ะพายุฤดูร้อนทำให้ฝนตกแล้วก็ลมพัดแรงด้วยนี่ฝนตกแบบนี้เลยนะคะก็ต้องจอดกันเพราะว่าฝนตกหนักจอดรถกันหลบอยู่ริมถนนค่ะมีรายงานต้นไม้ล้มขวางถนนด้วยนะคะบางพื้นที่เนี่ยสัญจรได้เพียง1ช่องทางเท่านั้นเนี่ยพายุค่อนข้างจะรุนแรงเลยค่ะลมพัดบ้านเรือนแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่บ้านวังน้ำเขียวเสียหายไปประมาณ5หลังคาเรือนด้วยกันนะคะส่วนร้านค้าก็พังเสียหายมีเสียงสะท้อนมาว่าอำเภอวังน้ำเขียว5วันที่ผ่านมาฝนตกหนักลมกระโชกแรงหลายพื้นที่เสียหายไปแล้วกว่า20หลังคาเรือนด้วยกันค่ะ
ครับ คุณผู้ชมที่ราชบุรีเองเนี่ยก็มีลมพัดแรงนะครับเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถอยู่จู่ๆป้ายหาเสียงข้างทาง
ค่ะ อา
มันปลิวมาตามแรงลมแล้วมากระแทกเข้ากับหน้ารถ้
โอ
หนักถึงขนาดที่ว่าหม้อน้ำรถแตกเลยคุณผู้ชม
อื้อฮื
โอ้โหอะไรจะแรงขนาดเนี้ยเป็นสภาพรถเก๋งของคุณป้านิชาพัฒน์นะครับเธอบอกว่าป้ายหาเสียง
อ ค่ะ
พรรคพูดแล้วทำ
<laughs> พูดเลยก็ได้แบบเนี้ยนะ
<laughs> ภูมิใจไทยใช่ไหม
ค่ะ
ปลิวเข้าใส่ด้านหน้ารถนะครับแล้วมันโดนกันชนหน้ากันชนหน้าก็บุบชนโดนหม้อน้ำรถแตกแผ่นป้ายทะเบียนไม่รู้หลุดหายไปไหนด้วยคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมหมู่ที่ 7 ในอำเภอเมืองราชบุรีคุณป้านิชาพัฒน์บอกมากับเพื่อนนะกำลังจะเข้าไปทำธุระที่ตัวเมือง
ระหว่างนั้นลมพัดแรงมากนะคะจู่ๆแผ่นป้ายหาเสียงอะค่ะปลิวมากระแทกด้านหน้ารถอย่างจังตอนนั้นตกใจมากนะคะแต่ไม่สามารถจะเบรกรถได้เพราะมีรถตามหลังมาก็เลยขับเลยมาจากจุดที่ตั้งป้ายประมาณ100 เมตรแล้วก็ลงมาตรวจสอบสภาพความเสียหายของรถคือบอกว่าถ้าเกิดว่าตัดสินใจหักหลบตอนนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะทีนี้อยากจะให้พรรคภูมิใจไทยออกมารับผิดชอบในการซ่อมรถครั้งนี้ของเธอด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็กันชนหน้าเสียหายค่ะป้ายทะเบียนหลุดหายค่ะ แล้วรถขับมาปกติค่ะ
ไม่ได้ขับเร็วเลย
ป้ายหาเสียงเนี่ยลมมันพัดปลิวมาแรงมาก แล้วเบรกไม่ทันค่ะ เบรกไม่ทัน
เขาเบรกรถหลังทิ่มเลยเมื่อกี้
เบรกไม่ได้
เบรกไม่ได้
แล้วถ้ามันไม่โดนกันชนหน้าก็โดนกระจก
เนี่ยไม่ได้ขับเร็วค่ะ
ก็คืออยากให้ช่วยให้พรรครับผิดชอบด้วยค่ะ
เนี่ยให้เจ้าของพรรครับผิดชอบ
เพราะว่า
แผ่นป้ายนะ
รถขับมาปกติป้ายคุณน่ะปักไม่ดีมาโดนรถ
อืม
เห็นนะพอปักไม่แข็งแรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นป้ายนี้แหละป้ายนี้เลย เนี่ยไปช่วยดูแลป้าเขาหน่อยนะเพราะเอาจริงตามสองข้างทางเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะป้ายของภูมิใจไทยนะครับนี่เห็นไหมนี่ก็ตายไปแล้วเนี่ยป้ายหนึ่ง
ค่ะ หลายป้ายก็ล้มนะ
หน้าคว่ำเลยเป็นลมหน้าคว่ำหมดเลยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องฝากดูแลกันจริงๆแหละเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือล้มอยู่ข้างทาง
ค่ะ
ถ้ามันพร้อมใจกันปลิวใส่รถชาวบ้านล่ะถูกไหม
เข้ากลางถนนเนี่ยยุ่งเลยอืม
หรือปลิวโดนรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ฟาดหัวคนที่เดินไปมาแบบนี้ก็อันตรายจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ยิ่งมีพายุฤดูร้อนลมพัดแรงด้วย
ค่ะ